เฉินจื้อเจ้าพ่อปรินกรุ๊ปนะครับสแกมเมอร์ตัวพ่อของกัมพูชานะครับตอนนี้ได้ถูกจับแล้วก็ส่งตัวกลับจีนแล้วนะครับเป็นที่น่าสังเกตว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับถูกจับกลุ่มในประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเป็นประเทศที่ตัวเองอยู่แล้วก็สนิทชิดเชื้อกับฮุนเซนนะครับการจับครั้งนี้นะครับก็ส่งช่วงต่อให้กับจีนนะครับดำเนินคดีต่อไปมันตั้งข้อสังเกตกันว่าก่อนหน้านี้นะครับเป็นที่รู้กันแล้วว่าเจ้าพ่อแห่งสแกมเมอร์คือนายเฉินจื้อคนนี้นะครับหรือว่าปรินกรุ๊ปก็จะมีธนาคารต่างๆในต่างประเทศเนี่ยอเมริกาเนี่ยเยอะมากนะครับซึ่งก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์ก็สั่งปิดธนาคารนะครับอายัดธุรกรรมทางการเงินของนายเฉินจื้อเนี่ย พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเป็นที่รู้กันทั่วโลกนะครับว่านายเฉินจื้อเนี่ยเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์แล้วก็ส่งท่อน้ำเลี้ยงให้กับนายกฮุนเซนในอดีตนะครับแล้วก็ยังไม่ดีอ่าดีดีไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงในปัจจุบันด้วยนะครับตอนนี้นะครับถูกทางการกัมพูชาเนี่ยจับกลุ่มแล้วก็ส่งให้กับทางจีนนะครับเป็นนัยยะสำคัญอะไรอย่างไรหรือไม่นะครับการที่ส่งตัวให้กับจีนแบบนี้ทำไมถึงเพิ่งจะมาจับทำไมถึงเพื่อจะมาส่งให้กับทางจีนนะครับเป็นกระแสข่าวที่ว่าจีนอาจจะเปลี่ยนม้ากลางศึกนะครับก็คือเปลี่ยนตัวผู้นำประเทศกัมพูชา